ไม่อยากให้เก็บไว้อะคนแบบนี้ ครูคือหนึ่งที่อื่นที่เขาเป็นข่าวเขาไล่ออกหมดอะ
อืม
ที่ผมรู้ข่าวมาที่อื่นเขาไล่ออกหมดเขาไม่มาปล่อยให้เดินลอยนวลอย่างนี้
ของลูกสาวแม่นี่โดนจับอวัยวะเพศตอนแรกจับนอกกางเกง แล้วสักกำก็ล้วงเข้าไป แล้วน้องก็บอกว่า แล้วก็ไปเคลียร์ห้องเล่น หลังจากนั้นหมามันมาเห่าหน้ารีสอร์ทเนาะ แกก็ลุกไปไล่หมา แล้วลูกสาวก็เลยพลิกตัวไปกอดปี้มัน กอดปี้มันเสร็จแหมคนก็เลยโดนแตนเจ้าเนี่ยแกโดนตะอาเจ้า
อันนี้มันเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่และตอนนั้นไปอยู่จังหวัดไหนไปทำอะไรกันครับ
อุดรค่ะ ไปแข่งวอลเลย์บอลชายหาดค่ะ
อืม
เขาคุณครูคนนี้เขาเป็นโค้ชเหรอฮะ
ค่ะ เขาจะนอนกับเด็ก
แล้วเขา
4 คนนะคะ แล้วแม่เขานี่จะโดนแยกไปนอนกับเด็กคนอื่น
อืมอ๋อแต่ตอนที่เกิดเหตุนั้นแม่ก็ไปเชียร์ลูกด้วย
ค่ะ ไป แกจะเป็นประมาณว่า ห้ามเอาลูกใกล้แม่อะ บ่ให้ลูกใกล้แม่
อืม
ตอนแรกเขาก็บ่รู้เหตุผลแกเนาะ อ๋อ พอมาแบบนี้ อ๋อ เขาโทรมาหาแม่ค่ะ แล้วหน้าเขาขึ้นหน้า Messenger แล้วเด็กอะมันวิ่งหนี ออกนอกเซเว่น
อืม
นี่ก็งงกันสองคน มันล่นหนีครูมันอย่างเงี้ยกะ
อืม
ป่อก็เลยเค้นถาม แต่ตอนนั้นน้องบอกมาหมด
อืม
น้องเพราะความเด็กกลัวค่ะ
ครับ
แล้วพออีกวันมาเด็กไปบอกเขาว่าพ่อแม่รู้แล้ว เขาก็ยังมีหน้าไปว่าเด็กมีอะไรทำไมไม่บอกครูไปบอกคนอื่นทำไมอ้าวฉันเป็นคนอื่นเหรอ
อืม
ฉันเป็นแม่เนี่ย ฉันเป็นพ่อเนี่ย
น้อง
อู้อี้ก็บ่ถูก
น้องกลัวไหมครับ
กลัวค่ะ อย่างน้องลูกคุณพ่อเนี่ย ปกติแกนอนคนเดียวเนาะ ตั้งแต่เกิดเรื่องแกก็ มานอนคนเดียวเลยค่ะ
อืม
บอกตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็ไล่ออกจากโรงเรียนแค่นั้นฮะเขาพูดแค่นี้พูดง่ายๆก็เหมือนว่าเขาก็กลัวเดือดร้อนตัวเองเขาก็เลยเอาพ้นตัวเขาแค่นั้น
อืม อืมแต่ทีมวอลเลย์บอลตอนนี้แตกหมดแล้วเด็กออก
ตอนนี้แตกคือเด็กเด็กในไม่มีแล้ว
แต่เทศบาลยังไม่รู้ค่ะ
แต่
เพราะว่า
เพราะผมตอนนี้ที่ผมคุยกันนะกลัวเทศบาลเขาไม่รู้เรื่องในตรงนี้กลั
ชื่อมันอะ
อืม
วโรงเรียนไม่ได้แจ้งเทศบาล
กว่าต้นสังกัดไม่รู้เรื่อง
กลัวแค่ว่าไล่ให้กลับไปอยู่เทศบาลแค่นั้น
อยากให้ต้นสังกัดเขาดำเนินการยังไงครับ
ก็ตอนนี้ถามว่าอยากให้เขาทำงานก็ดำเนินการให้ถึงที่สุดอะคือไม่อยากให้เก็บไว้อะคนแบบนี้ ครูคือหนึ่งที่อื่นที่เขาเป็นข่าวเขาไล่ออกหมดอะ
อืม
ที่ผมรู้ข่าวมาที่อื่นเขาไล่ออกหมดเขาไม่มาปล่อยให้เดินลอยนวลอย่างนี้ แต่ผมยังแปลกว่าเอ้าที่นี่ทำไมมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแต่ทำไมยังปล่อยครูเดินลอยนวลอย่างนี้ไง
ครับ อืม ครับ เลยครับ
บ่ฮู้ผู้ปกครองบ่ฮู้เลยค่ะ มีก้มหน้าอย่างเดียว